สวัสดีครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาเล่นเกม PUBG Mobile นะครับก่อนหน้านี้หลายๆคนก็จะเห็นผมเล่นแต่แผนที่ลิวิกนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เราไปเล่นแผนที่อื่นกันบ้างดีกว่านะครับว่าแต่เอาแผนที่ไหนดีอ่าเอาเป็นว่าเล่นแผนที่ Vikendi ละกันนะครับซึ่งมีหลายคนบอกว่าแผนที่ Vikendi นี้มีแต่ตี้ตึงๆทั้งนั้นเลยนะครับหรือว่ามีแต่คนเก่งๆที่ชอบเล่นแผนที่นี้กันเยอะนะครับก่อนที่เราจะไปเล่นเกมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอ เก้าสิบเก้า ไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปลุยแผนที่หิมะกันเลยนะครับ สำหรับเกมนี้นะครับเราก็จะไปลงเมืองซาบาวากันนะครับ
Okay.
โอเคโอเค
Okay.
โอเคโอเค
Okay.
โอเค
Okay.
โอเคโอเคนี้มันคนหรือบอทเนี่ย
เริ่มกวนตีนละ
<laughs>
<laughs> มาแล้วตีหนึ่งพี่ตัวตามมาตีหนึ่งนะ
Okay. Okay.
ตามมากับเรากี่ตัวครับ
สี่ตัวครบเลยพี่
Impressive.
โอเค
Okay.
โอเคโอเค
อื มไม่เลียวอยู่ไหน
โอ้โหฝั่งนี้คนลงเพียบเลยนะ บ้านหลังนี้โคตรใหญ่เลยนะครับทุกคนแต่ว่าไม่มีปืนนะ
ใช่ไหม
เฮ้ยนี่ไงปืนได้แล้ว
Okay.
พอแล้วพอแล้วใจเย็นเดี๋ยวค่อยโอเคกัน
Marked a location.
โอเคมีหมวกสามข้างบนนะเอาไปฟาร์มอะ
Enemies ahead!
เฮ้ยเพื่อนเราเห็นคนแล้วว่ะ
ถ้าเพื่อนเปิดไมค์ก็จะโหดขึ้นเยอะเลย
พี่ไปยิงมันดิหนูวิ่ง
ตรงไหนครับ
หนูวิ่งล่อให้เนี่ยไปยิงมันดิ
จริงเปล่า
เออเออเดี๋ยวข้ามไป ได้ได้ได้
อ้าวเขาไม่ได้คุยกับเรานี่หว่าอ๋อแสดงว่าเขามาด้วยกันนะครับ
เฮ้ย
Marked a location.
ทุกคนดูทีมนั้นเล่นนะครับคือเล่นดีมากอ่ะ เขาไม่โผล่ให้เรายิงเลยนะครับ ถ้าเขาโผล่มานี่คือยิงเราอ่ะ
จุดไหนอยู่นะ ข้าง
นี่ครับ ทีมเราน็อกไปละ
โอเค พี่โซนระวังอย่าน็อกนะผมอยู่ข้างล่างพี่
โอเคโอเคคือโผล่ไปนี้มันยิงทันทีเลยอ่ะผมน็อกปั๊บเลยนะ
มี first aid ไหมเพื่อน ผมไม่มีเลย
เข้ามาแล้วมันไวเกิน
First aid ไหมพี่โซน
อ่ามีแต่ยาพันอ่ะเอาปะ
ผมน็อกแล้วยิงมัน
บ้านหลังนี้ขึ้นหลังคาได้นะครับโดยการปีนขึ้นตรงนี้เลยนะ เราเล่นหลังคาน่าจะได้นะครับเพราะว่าตี้นั้นค่อนข้างที่จะตึงนะ
ปึ้ง
ใครที่วิ่งใส่หรือว่าวิ่งโล่งๆเนี่ยคือตายอย่างเดียวเลยนะครับถ้าเจอตี้แบบนี้นะ เดี๋ยวเราหาตำแหน่งของเขาก่อนนะครับตี้นั้นน่าจะมาครบตี้นะ
Marked a location.
ตรงบ้านเนาะเพื่อนเห็นอยู่ตรงบ้านนะครับ แต่เรายังไม่เห็นนะ เมื่อกี้เขาอยู่ไหนวะ จำไม่ได้ละ ยังไม่เห็นใครนะครับ
แถวสโมกยังมีไหมพี่
เฮ้ยโอ้โหน็อก คือตี้นั้นดักโคตรนิ่งเลยนะครับ
มองยากอะหนูไม่ค่อยถนัดอะแบบมันมันมองยากจังวะ
มันจัด
โอ้โห
เออเออ
สำหรับแผนที่ใหญ่นะครับถ้าสุ่มตี้นี้ก็เล่นค่อนข้างยากนะ เนื่องจากเราเข้าไม่พร้อมกันนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เราจะถอยไปเล่นข้างหลังนะครับเราไม่มียาและก็ของเราก็ไม่พร้อมด้วยนะครับ ถ้าเรายังดักอยู่ตรงนั้นอยู่เรามีแต่จะเสียเปรียบทั้งนั้นเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเล่นเกมลับหรือว่าถอยไปตั้งหลักด้านหลังนะ
ここに物資があるよ。
เอา อินโฟ ไหม ตอนนี้ที่เราเหลือสองคนนะครับเดี๋ยวเราจะตั้งรับศัตรูตรงนี้นะยังไงเขาก็มาแน่นอนนะครับ
แต่เราเล่นเราแคมป์บ้านบนเลยดีกว่าพี่ บ้าน
Watch out!
ใจเย็นนะอย่าเพิ่งบวกเดี๋ยวขออัดยาให้เต็มก่อน
มันเห็นเราเลยน้อยแล้วมันต้องประมาทเราแล้วพี่ มันต้องเป็นคนประมาทบ้างแหละไม่คงไม่ไม่แบบ จริงจังตลอดหรอกผมว่านะ มันดูถูกเราอยู่ตอนนี้
โอเคใจเย็นเดี๋ยวรอมันตรงนี้แล้วกัน
พันยารอเลย
เราไม่มี First Aid นะฮะมีแต่ยาพันนะเพราะว่าฝั่งที่เราฟาร์มรอบนี้ไม่มีของเลยนะครับ
มาแล้วพี่ บอทพี่ ตัวนี้บอท
โอเคเดี๋ยวพันยาต่อแล้วกันนะคนยังไม่มาใช่ปะ สำหรับตี้ที่เราเจอนะครับ ตี้นั้นเล่นค่อนข้างเป็นหรือว่าเล่นค่อนข้างที่จะโหดนะ เดี๋ยวเราจะตั้งรับเขานะครับเนื่องจากเราชาร์จเขาไม่ได้นะถ้าเราวิ่งใส่เนี่ยก็ไม่ต่างอะไรกับวิ่งใส่กระสุนปืนนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเราเปลี่ยนอีกกระบอกหนึ่งเป็นทอมมี่หรือว่าทอมสันนะครับเพราะว่าปืนกระบอกนี้จะแรงมากในระยะประชิดและมีกระสุนเยอะด้วยนะครับ
ตี้เมื่อกี้น่าจะตี้มาเลเซียธงมาเลเซียใช่ปะ มาละ อยู่บ้านหลังนี้ละ
Watch out!
โอเคเดี๋ยวรอตั้งรับเลย ยังไม่เห็นนะ
บ้านสองชั้นหลังนี้นะพี่
Marked a location.
มาละเต็มที่เลย
โอ้โหลืมปรับ scope นะครับทุกคน พลาดเลยช็อตเมื่อกี้ถ้าปรับ scope น่าจะน็อกได้หนึ่งคนนะ การเล่นบ้านนี้คือต้องวิวอย่างเดียวนะครับ เจอตี้แบบนี้คือโผล่ไม่ได้เลยนะครับ เฮ้ยเสียงเท้ามีตัวชิดบ้านแล้วนะครับ เฮ้ยลืมสับแม็กว่ะโอเคระยะประชิดเราจะเล่นทอมมี่หรือว่าทอมสันนะครับ เดี๋ยวรอเลยนะ เวลาโดนชาร์จบ้านเนี่ยพยายามหายใจลึกๆไว้นะครับเก็บอาการหน่อยนะ โอเคตอนนี้เพื่อนยิงน็อกไปหนึ่งครับ
น็อกหนึ่งแล้วพี่ไกลๆ
มาแล้ว
มันขึ้นมายัง
โอ้โหลูกซองนะครับทุกคน เฮ้ยใจเย็นดิอย่าลกดิจะขึ้นสโคปทำไมวะเนี่ย เรียบร้อยครับหนึ่งแม็กเก็บสอง โอเคสามเรียบร้อยครับเก็บของครับโอ้โหสองคนนี้เหมือนกับว่าเขาฟาร์มของมาให้เราเลยนะครับ เราไม่จำเป็นต้องฟาร์มของเลยนะแต่อย่าลืมนะครับตี้เขายังเหลืออีกสองคนนะ
มีเท่าไหร่
สำหรับสองคนนี้นะครับหรือว่าคนแรกๆเนี่ยเวลาขึ้นชาร์จผมขอเรียกว่าตัวเปิดแล้วกันนะ เพราะว่าแต่ละตี้จะมีคนที่เล่นโหดๆนะครับหรือว่าตัวเปิดที่วิ่งใส่ก่อนหรือว่าชอบขึ้นก่อนนั่นเองนะครับถ้าเราเก็บตัวโหดหรือว่าตัวเปิดไปก่อนเนี่ยอีกตัวหลังๆเนี่ยก็ยิงสบายเลยนะครับ
เป็นเขียวไม่เหลือเลย
มีกระสุนเขียวเยอะอยู่นะเอาไหม
เอาพี่ ขอสักสองร้อย จริงครับบท
อ่ะเอาไปร้อยสี่สิบเลย กระสุนเขียวไม่มีนี่หว่า
มียาน้ำยาอะไรเหลือไม่เหลือไม่มีเลย
ไม่มีเหมือนกันหมดละ
มาละ
เฮ้ยมาแล้ว โอ้โหไม่น่ากระโดดเลยนะครับทุกคนที่นั้นก็น่าจะเจ็บเหมือนกันนะ ยังไงมีเสียงเขาปั๊มยานะครับแสดงว่าเขาเจ็บเหมือนกันนะ
เป็นตัวนี้แหละ ใช่
เดี๋ยวเราหาที่ปั๊มยาก่อนนะครับทุกคน เฮ้ยแต่ว่ามุมนี้ยิงฟรีนะครับทุกคนถ้าเราอยู่ในมุมยิงฟรีแบบนี้เราจะไม่ปั๊มยานะครับเดี๋ยวเราจะยิงเลยแล้วกันนะ เรียบร้อยครับหมดตี้
ว้าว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 
โอ้โห ตี้นี้ระยะไกลเขายิงเราอย่างคมเลยนะแต่พอระยะประชิดนี้เขายิงเราแทบไม่โดนเลยนะครับ โอเคช็อตต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะไปล่า airdrop กันนะครับทุกคนสำหรับแผนที่ใหญ่นะครับแน่นอนว่าต้องใช้รถเป็นพาหนะในการเคลื่อนที่นะไม่เหมือนลิวิกนะครับลิวิกก็ใช้รถก็ได้แต่วิ่งเอาจะดีกว่านะครับ
ไปล่า airdrop กัน
เฮ้ยเสียงปืนนั่นน่ะ
เราดูตรงนี้เล่นไหมพี่หรือว่าอ้อมไหมอ้อมขวาหน่อย
ตรงนั้นน่าจะมีสองตี้นะเดี๋ยวเราอ้อมไปเล่นด้านขวานะถ้าเราเข้ากลางเนี่ยน่าจะโดนทั้งสองตี้ยิง
ใช่
โอเคตรงนี้แหละจอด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  โอ้โหสองตี้นั้นใส่กันยับเลยนะครับทุกคนเราจะเป็นตี้แจมนะครับ นั่นไงตรงก้อนหินนะครับ ตัวไกลวิวเห็นนะครับแต่ว่าขึ้นสโคปยิงไม่ได้นะ เดี๋ยวเราค่อยๆเล่นนะครับ มันมีเสียงปืนด้านขวาก่อนนะเนี้ยระวังนะ
รถตี้หนึ่ง
นั่นไงตัวขวา
เฮ้ยออกขวาไปรอขวา
เดี๋ยวเขาเก็บตัวใกล้ก่อนนะ ถ้าเจอระยะประชิดแบบนี้ทอมสันจะได้เปรียบนะครับ ถ้าเราได้ยินเสียงเท้าศัตรูมีมากกว่าหนึ่งคนแบบนี้นะครับแนะนำให้ปาไฟดักไว้ก่อนนะ
หน้าพี่โซนเหรอ เฮ้ยโอ้โห ต้นไม้ข้างบนนี่
Marked a location.
เก็บไปหนึ่งครับ ซ้ำให้ด้วย
แตกต้น
อ้าวมาไงครับเนี่ย
เหลือตัวเดียวพี่ขวา โอ้โห
ช็อตนี้ สามหนึ่ง ไม่ถือว่าลุมนะครับ
เก็บสามยังรอครับ ปั้งตาย
ตรงนี้ถ้ามีใครแอบส่องนะเม็ดเดียวเนี่ยก็น่าจะร่วงนะเลือดเหลือน้อยมาก
ตีคมๆไงล่ะเรารู้เรื่องไหม โอ้นี่มีคุณแปดมีเอดับ
โอ้โหตีนี้ของอย่างฟูเลยนะครับ มี เอ ดับเบิลยู ด้วยนะครับทุกคน เฮ้ยมีรถมาว่ะ
บุ้มบุ้มบุ้ม
前に怪しい気配が。
รถรถรถ เฮ้ยมียิงเรียกด้วยเขานั้นจะยิงทักทายเราเฉยๆนะครับก็ขับรถไปโน่นแล้วนะก็เป็นเหตุการณ์ปกติของแผนที่นี้นะ
เลี้ยวไหมไม่กล้าเลี้ยว
ที่นั้นเขาเห็นเรานะครับแต่ว่าเขาไม่กล้าเลี้ยวมาชาร์จเรานะ
เลี้ยวไม่ได้ดิเดี๋ยวเดี๋ยวแห้งดู
ที่นั้นเขาน่าจะไม่ครบตี้นะหรือว่าอาจจะมาน้อยก็ได้
มีของสี่ มาน้อยก็วัดได้โอ้โหคนเราอะคนเราอะมาน้อยขับรถหนีอย่างเดียวเลยคนเราอะ
ยังไงก็ต้องเจอกันท้ายวงอยู่ดีแหละตรงนี้ของโคตรฟูเลยนะครับทุกคนไม่รู้จะเก็บอะไรแล้วนะ
หาที่แคมป์ดีกว่าเนาะจะได้ได้ในดับบ้าง
โอเคเดี๋ยวหาที่เล่น sniper ก่อนแล้วกัน
บ้านหน้านี้ลองเซลส่องดูดิพี่มีคนบ้าง
นั่นไงยิงเราแล้ว
แน่แน่ได้เล่นเอดับแล้วพี่
เราจะได้เล่น เอ ดับเบิลยู แล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวหามุมเล่นก่อนนะ
เดี๋ยวผมขึ้นบนหลังคาให้
โอ้โหตีนั้นเล่นรถเราสเละเลยนะครับนี่ไง นี่ครับน็อกไปหนึ่งนะ
อ้าวไงล่ะ
อ้าวหาย
ตรงไหนนอกพี่ผมไม่เห็นเลย
หายแล้วน่าจะเข้าหลังบ้านนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเล่นบนหลังคานะครับทุกคนวิธีขึ้นหลังคานะครับเราจะปีนตั้งแต่บ้านหลังเล็กนี่นะ นี่ครับวิ่งอ้อมมาแล้วก็ปีนขึ้นตรงนี้นะ
รถเราเสียแล้วนะ
โอเคไม่เป็นไรวงเล็กแล้วเดี๋ยวเราวิ่งเข้าก็ได้
คาเนี่ยพี่
เขาอยู่ตรงไหนวะนะเรายังไม่เห็นใครเลยนะครับ ไหนวะอ๋อนั่นไงตรงหน้าต่าง
หน้าบ้านนี้พี่
Marked a location.
มาดิ นี่ไงแตกดึงนะครับ
เอ้า ผมซ้ำให้ถ้ามันคานถ้ามันคาน
ตอนนี้เราก็ย้ายมาเล่นอีกบ้านหลังหนึ่งนะครับเนื่องจากรถเราพังนะขับรถไม่ได้นะครับ ตอนนี้วงก็จะบีบอีกแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะยิงเขาน็อกนะแล้วก็ค่อยเข้าวงนะครับเอ้ยนั่นไงตรงหน้าต่าง
ในบ้านหลังแรกสวย
Marked a location.
ตอนนี้เราก็เข้ามาชิดบ้านแล้วนะครับเฮ้ยเดี๋ยวนะเหมือนเห็นอะไรขาวๆอยู่ตรงหญ้านะครับ
บ้านเล็กไม่มีแล้วโดดขึ้นบ้านใหญ่แล้ว
เฮ้ยระวังนะมันคนนี่หว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
物資を見つけましたよ。
เขามาไงวะเนี่ยเขามีตัวเดียวนะครับไม่ครบตี้นะคนนั้นนะ
เมื่อกี้ผมยิงมันน็อกไหม
ไม่น็อกไม่น็อกยังไม่น็อกนะ
มันอยู่ชั้นสองมัน มันเห็น เฮ้ยเอ้ยโอ้โห ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งมีชั้นข้างบ้านพี่ข้างบ้านก็มี
เฮ้ยมีตัววิ่งไปหลังบ้านเล็กนะ
โอเคโอเคเราเล่นตรงนี้ไม่ได้ละผมเข้าไปชิดในบ้าน
ในช็อตนี้เราเห็นตำแหน่งของเขาแล้วนะครับเราก็สามารถเล็งแล้วก็ขึ้น scope ยิงได้เลยนะครับ
สวยงามมาก
ยิงน็อกได้นะครับแต่ว่าเราไม่สามารถเข้าชาร์จได้นะเพราะว่าตี้นั้นมีตัวค้ำอยู่
หลังบ้านใช่ไหมพี่ พี่ขึ้นหลังคาได้ไหม
ส่วนด้านซ้ายก็มีอีกตี้หนึ่งนะครับ เอาเป็นว่าตรงนี้ไปไหนไม่ได้เลยนะครับตรงนี้อาจจะต้องลองปีนหลังคาดูนะครับนี่นะหลังคาบ้านเล็กนี้นะครับ เฮ้ยเสียงรถ
หลังหลังเข้าหลังเข้าพี่
เอารถมาเฉยนะครับไม่ทันแล้วขึ้นหลังคาไม่ทันแล้วตี้นี้เข้ามาสี่คนด้วยนะครับทุกคน
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห
โอ้โหน็อกได้คนเดียวนะครับมาแบบนี้ตั้งหลักไม่ทันเลยนะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้เราด้วยนะครับถ้าคลิปนี้ถึง
เอ้ยเกือบ
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ไลค์นะครับเดี๋ยวเราจะกลับมากินไก่ให้ได้ในแผนที่ Vikendi หรือว่าแผนที่หิมะนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ทำได้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ